สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Romantic Tarot และ Whisper of Love Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภกัน ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู และธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสี่ สี่สิบเอ็ด สิบเก้า และเก้าสิบเอ็ด วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส และวันศุกร์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Five of Cups พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่เขาเคยมีประเด็นปัญหาทะเลาะขัดแย้งกันกับคุณ หรือเขาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจมากๆ มีแต่ความสับสนกระวนกระวายหัวใจในวันที่เขาอยู่ในชีวิตของคุณ บางพลังงานเนี่ยมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามนะเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกมาก เจ้าชู้หลายใจ คุยหลายคน หรือเขายังไม่ได้จบสิ้น ยังไม่ตัดขาดจากคู่เดิม และเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณ ทำให้เกิดประเด็นปัญหาเป็นรักสามเศร้า กรณีที่สอง ปัจจัยที่สามอาจไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น คุณกับเขาทะเลาะกันเพราะนิสัยที่เข้ากันไม่ได้ นิสัยของเขานะที่มีแต่ความเอาแต่ใจ หรือมีแต่ความเห็นแก่ตัว หลายครั้งที่คุยกับคุณแล้วก็ขัดแย้งกันทางความคิด ทำให้มีปากเสียง ทำให้ขัดแย้งขัดใจกัน จนกลายเป็นทะเลาะกันใหญ่โต หรือปัจจัยที่สามเนี่ยหมายถึงตัวเขา มีปัญหาในชีวิตรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องหน้าที่การงาน หรือปัญหาใดๆที่เขาจะต้องใช้ความคิด ใช้เวลาในการที่ไปจัดการแก้ไขสิ่งนั้นให้ผ่านพ้น เขาจึงไม่พร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ ไม่พร้อมที่จะก้าวหน้าในความรักในความสัมพันธ์ เหตุการณ์ในอดีต จึงเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันขัดแย้งกัน แล้วเขาก็ยังไม่มาเคลียร์ใจ ไม่มาแก้ไขปัญหาใดๆกับคุณ Knight of Wands ใครคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ ในวันนี้ที่คุณกับเขานิ่งเงียบกันไป เขามักที่จะคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต วันที่คุณสองคนคุยกันดี มีความสุข เขาคิดถึงคุณ ยิ่งทำให้เขารู้สึกกดดัน อยากที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่นิ่งเงียบ สถานการณ์ที่เขาอึดอัดหัวใจ เวลาที่เขาเห็นใครรักกัน เห็นคู่รักคนอื่น เขายิ่งมองกลับมาที่ตัวเอง สะท้อนความเจ็บปวด สะท้อนเรื่องราวที่เขาเคยทำผิดต่อคุณ The Magician วันนี้เขาคิดได้ มีการเรียนรู้ มีการเปลี่ยนแปลง ทำให้เขาเติบโตและตื่นรู้แล้ว เขามีเหตุและผลมากขึ้น เขารู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าความสัมพันธ์นี้ต้องหยุดชะงักไป หรือพังไม่เป็นท่าเพราะเขา เขาอยากที่จะกลับมาทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ทำทุกอย่างให้เหมาะสมคู่ควร กับความรักกับความดีของคุณ Ten of Wands เขาอึดอัดใจมากๆ หัวใจเขาเนี่ยหนักอึ้งเมื่อคิดถึงสถานการณ์ในอดีตที่เคยมีประเด็นปัญหากับคุณ เขาทุกข์ เขารู้สึกว่าสถานการณ์วันนี้ยากลำบากเหลือเกิน ถ้าหากเขาจะต้องกลับมาทำให้คุณรักเขาดังเดิม เพราะเขามองว่าคุณน่ะ มีดีในตัวเอง ใครๆอยากจะเข้าหาคุณ คุณคงมีตัวเลือกมาก มีคนคุยเยอะ หรือตอนนี้คุณอาจจะมีคนของใจไปแล้ว เขาก็คิดมากเรื่องคุณน่ะ ใจหนึ่งก็อยากจะกลับมาทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้ อีกใจหนึ่งเขาก็อยากที่จะอยู่นิ่งเงียบ ไม่อยากที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะว่าเขากลัว กลัวว่าจะพังกว่าเดิม แต่สุดท้ายแล้ว ความรักความคิดถึงคุณ ทำให้เขารู้สึกทุกข์ทรมาน และไม่สามารถอดทนต่อไปได้ เขาจะกลับเข้ามา พยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง Six of Wands เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ด้วยพลังงานที่ดีขึ้นมากๆ เขาตื่นรู้แล้วคนนี้ เขาจะกลับเข้ามาเอาชนะหัวใจคุณ จะทำทุกอย่าง ทำทุกวิถีทาง จะไม่ยอมปล่อยคุณ จะไม่ยอมห่างคุณ เขาจะกลับมาด้วยพลังงาน ที่มีศีลเสมอกัน เขารู้ว่าคุณเป็นคนดี คุณมีเมตตา หรือคุณชอบทำบุญ ชอบปล่อยสัตว์ เนี่ยเขาจะพาคุณไปทำบุญ เขาอยากที่จะเคียงข้างคุณไป ไม่อยากห่าง ไม่อยากจากคุณไปไหน การกลับเข้ามาครั้งนี้ เขาจะเอาใจคุณอย่างมาก เอาใจด้วยความจริงใจ และคาดหวังว่าจะเอาชนะหัวใจคุณได้ Three of Wands ตอนนี้ เขามองว่าตัวคุณน่ะมีคนคุยเยอะ มีคนเข้าหาคุณมากมายเหลือเกิน เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณเลอค่ายิ่งในหัวใจของเขา เขาไม่อาจที่จะนิ่งเงียบนิ่งเฉยได้อีกแล้ว เขาจะเข้ามาต่อสู้ฝ่าฟันกับ ศัตรูหัวใจทุกคน เขาจะเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ และตัวของเขาเนี่ยจะบอกความรู้สึกที่ชัดเจน หรือกลับเข้ามาอธิบาย กลับเข้ามาขอโทษ ถึงปัญหาที่เคยมีต่อกันในอดีต เขาคิดว่าถ้าหากเขายิ่งเงียบไปนานเท่าไหร่ เขาจะยิ่งหมดโอกาส ในการที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ Five of Pentacles ในวันที่ไม่มีคุณ เขาเหงามากๆ เขาคิดถึงคุณที่สุด ไพ่ห้าเหรียญเนี่ย สำรับอื่น จะเป็นคนที่เดินท่ามกลางพายุหิมะ มีแต่ความหนาวเหน็บอ้างว้าง แต่ดูสำรับนี้ ไพ่ห้าเหรียญสำรับเนี้ย เขากอดคุณแน่นเชียว มีแต่ความอบอุ่นหัวใจ ไพ่ใบนี้กำลังจะสื่อสารว่า ในวันที่ไม่มีคุณ ความเหงาความโดดเดี่ยว ความรู้สึกที่สูญเสียคุณ ทำให้เขาจะฮึดสู้ ทำให้เขาจะทำทุกวิถีทางทุกอย่าง จะไม่ยอมปล่อยคุณ และจะต้องเข้ามาเพื่อเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ ไม่มีใครหรอกที่จะได้มาอุ้มคุณกอดคุณอย่างเขา เขาจะไม่ยอมให้คุณตกเป็นของใคร Two of Wands เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดเรื่องการติดต่อสื่อสารหาคุณอยู่ตลอดเวลา จนทนไม่ไหวละ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นการกระทำที่ชัดเจน จะได้เห็น take action จากเขา พลังงานใครคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอ เขาจะทำให้ความห่างไกลนี้สิ้นสุดจบลง มีพลังงานความรักเพศสภาพเดียวกัน เข้ามาฟังคลิปนี้ อาจเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็เป็นได้ The Sun พลังงานของเขาเนี่ย ชัดเจนเหลือเกินว่าเขารักคุณขาดคุณไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะต้องเอื้อมมือคว้าคุณด้วยวิธีการใด วิธีทางใดก็ตาม เขาจะต้องคว้าตัวคุณมาให้ได้ เขาจะทำทุกวิถีทางให้เขาสมหวังในความรักกับคุณให้ได้ ไม่ว่าเขาเคยทำผิดต่อสิ่งใด หรือไม่ว่าตอนเนี้ยคุณจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาก็จะสู้ เขาจะแสดงออกในความรักที่ชัดเจน เขาจะลงทุนในคุณ เขาจะทำให้คุณเห็นความรักที่แท้จริงของเขา ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ความหมายดีที่สุดในสำรับไพ่ยิปซี การที่เขากลับมาพยายามในความสัมพันธ์ ทำทุกอย่างทุกวิถีทาง เพื่อไม่ยอมห่างคุณ ไม่ยอมปล่อยคุณ สุดท้าย คุณจะเห็นหัวใจที่จริงใจ เห็นความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังของเขา คุณก็จะเอื้อมมือ คุณสองคนก็จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้คุณอาจจะยังไม่แน่ใจ อาจจะยังสับสนสงสัย เพราะเขาก็ทำร้ายหัวใจคุณมามากเหลือเกิน มือที่คุณคว้าไปเนี่ย ก็ยังมีระยะทาง ยังไม่ได้จับกันได้โดยง่าย ก็หมายถึงระยะเวลา การที่เขาเข้ามาคุณจะพิสูจน์หัวใจเขาด้วยเวลาที่ยาวนาน ดูสิว่าจะอดทนได้นานแค่ไหน ถ้าเสแสร้งแกล้งทำก็คงอดทน คงฝืนใจได้ไม่นาน คุณจะให้บทเรียน คุณจะให้บททดสอบกับเขา แต่เขาก็ไม่กลัว ไม่ย่อท้อ เขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ Eight of Swords เขาเครียดมากๆ ในวันที่คุณห่างเหินห่างไกลไปจากเขา หลายครั้งที่เขารู้สึกอ่อนแอ ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะใช้ชีวิต ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงาน บางครั้งคิดถึงคุณมากๆ ก็ไปแอบร้องไห้ ไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา ไม่อยากให้ใครเห็นอาการ ที่มีแต่ความเสียใจ มีแต่ความอ่อนไหวและอ่อนแอของเขา Ace of Cups ใครคนนี้เขารักคุณมากๆ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณเหลือเกิน โดยเฉพาะเรื่องความดีงาม คุณเป็นคนจิตใจดี คุณมีแต่ความรักที่ปรารถนาดี มีแต่ความจริงใจให้เขามาเสมอ นกสีขาวเนี่ย หมายถึงการติดต่อสื่อสารกลับมาด้วยพลังงานที่ดีเท่าเทียมกันกับคุณ เขาจะกลับมาเป็นคู่แท้คู่บุญบารมี เพราะตัวของเขาตื่นรู้แล้วจริงๆ เขามีสติปัญญา เขามีภูมิปัญญาที่เติบโตขึ้น ตัวเขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยเลอค่ามีคุณค่าต่อใจ ไม่มีทางที่จะยอมแพ้ ไม่มีทางที่จะปล่อยคุณให้ห่างไกลจากชีวิต ยิ่งเขารู้จักคุณ เขายิ่งรักคุณ รักมากขึ้นทุกวัน เหมือนน้ำล้นถ้วย รักล้นใจ เขาจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ เขาจะตื้อคุณ เขาจะไม่ยอมห่าง เขาจะไม่ยอมหายไปจากชีวิตของคุณอีก Two of Pentacles สุดท้ายการวนเวียนกลับมาของเขา เขาจะได้รับโอกาสจากคุณ ถึงแม้คุณจะให้โอกาสด้วยความรู้สึกที่ไม่แน่ใจ ดูหน้าเด็กคนนี้ ทำหน้าเหมือนไม่ยินดีไม่เต็มใจ นะเขาจะมาแสดงความรักกับคุณอย่างมากมาย มีการโอบกอด มีการแสดงออก ทางการกระทำทางคำพูด ความรู้สึกนึกคิดใดๆ เขาจะลงทุนในความสัมพันธ์นี้กับคุณอย่างมาก ความสัมพันธ์นี้จะถูกพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่เพราะคุณเจ็บมาเยอะ คุณก็ต้องใช้เวลา ศึกษาเรียนรู้ดูใจ เดินทางร่วมกันกับเขา Queen of Pentacles คุณมีคุณค่า คุณเลอค่ายิ่ง เขาไม่มีทางที่จะห่างคุณแน่นอน เขาจะให้เกียรติคุณ จะปฏิบัติต่อคุณอย่างดีที่สุด และเขาจะทำทุกวิถีทางให้คุณกลับมาหลงรักเขาให้ได้ เขาจะดูแลคุณในเรื่องความสุขทางใจ รวมถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ชีวิตคุณจะมั่นคงมั่งคั่ง เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์มาจ่ายมาเปย์ มารับผิดชอบมาแบ่งเบาภาระเรื่องการเงินของคุณ Seven of Wands เขารู้ดีว่าการที่จะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้ อาจใช้เวลาเนิ่นนาน หรืออาจมีคู่แข่งมาก แต่ใจเขาเนี่ย สู้สุดฤทธิ์ ไม่ยอมปล่อยให้ใครเข้าใกล้คุณ นะจะเข้ามาคว้าคุณโอบกอดคุณให้คุณเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว อุปสรรคและปัญหาใดหรือเวลาที่ยาวนานเพียงใด เขาก็จะสู้จนกว่าจะถึงวันที่เขาได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์นี้ Temperance ใครคนนี้เขาเข้ามาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ดีขึ้นอย่างมากของเขานี่แหละ ที่จะทำให้คุณยอมเปิดใจ ยอมให้อภัยได้อย่างแท้จริง และเชื่อใจเขาได้อีกครั้ง คุณจะสามารถรักเขาได้ด้วยความจริงใจ เขาเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานของคนที่เติบโตและตื่นรู้แล้ว เป็นพลังงานที่มีบุญศีลเสมอกันกับคุณ คุณสองคนจะเข้ากันได้ดีมาก จะมีแต่พลังงานที่สมดุลเท่าเทียม นะจะมีการให้และการรับที่เท่ากัน และตัวของเขาเองจะเข้ามาแสดงออกในความรักอย่างมากมาย ไม่เพียงแค่ให้คุณได้รับรู้ คนนี้เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง เนี่ยน้ำล้นถ้วยและรักล้นใจ เขาจะแสดงออกความรักที่มากมายของเขาให้โลกนี้ได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากมายเพียงใด อยากจะแสดงออกนะให้ผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นได้เห็นว่าคุณกับเขาไม่มีทางที่จะแยกจากพรากจากกันได้ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นนะเขาจะใช้ความพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวิถีทาง จะไม่ยอมห่างคุณ จะไม่ยอมปล่อยคนที่มีคุณค่าต่อใจเช่นคุณ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาจะทำทุกวิถีทาง ไม่ยอมห่างไม่ยอมปล่อยคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Like attract like ชอบดึงดูดชอบ เขาตื่นรู้แล้วจริงๆ เขารู้ว่าพลังงานที่สมดุล พลังงานที่เท่ากัน จะดึงดูดเข้าหากัน ในเมื่อคุณเป็นคนที่แสนดี ในเมื่อคุณมีแต่ความรักที่จริงใจและจริงจังให้เข้ามาเสมอ เขาก็จะต้องทำตัวแบบที่คุณเป็น เพราะเขาอยากให้คุณชอบเขารักเขา เขาจึงต้องพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงพลังงานตัวเองให้เติบโตขึ้น ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงขึ้น เพื่อให้เกิดแรงดึงดูด เกิดแรงสั่นสะเทือนกับหัวใจของคุณ Embrace your emotions โอบกอดอารมณ์ของคุณ ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ ปล่อยทุกอย่างตามหัวใจ อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกได้ ถ้าหากคิดถึงเขารักเขา ก็อย่าพยายามที่จะต่อต้าน ฝืนหัวใจตัวเอง คุณสามารถแสดงออกในความรู้สึกได้ และถ้าหากคุณแสดงออกในความรู้สึกว่ายังรักเขา ยังคิดถึงเขา เขาจะยิ่งแสดงออกในความรักความรู้สึกให้ปรากฏชัดเจนมากขึ้น Be supportive ให้การสนับสนุน ความหมายแรก สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลให้การสนับสนุนอยู่เคียงข้างคุณเสมอ โปรดจงเชื่อมั่น ท่านจะไม่มีวันปล่อย คนที่พลังงานยังไม่เท่าเทียมกับคุณเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอน วันที่เขาเข้ามาเนี่ยนะเขาเป็นเดอะซันแล้ว เขาตื่นรู้แล้ว เขานิสัยดีขึ้นมากแล้ว จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนให้คุณสมหวังในรัก อีกความหมายหมายถึงเขาจะเข้ามา สนับสนุนชีวิตคุณในทุกเรื่องทุกด้าน จะเป็นคนรักที่ดี support กำลังใจที่ดี support เรื่องทรัพย์สินเงินทอง นะเขาพร้อมที่จะลงทุนกับคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง Back to what you love กลับสู่สิ่งที่คุณรัก ความหมายที่หนึ่ง ในวันที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจงมีสติ อย่าได้เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิต คุณจงหนักแน่นกับการใช้ชีวิต โดยการมุ่งเน้นการโฟกัสชีวิตของตัวเอง อย่าได้อ่อนไหวลดทอนความสนใจในเรื่องของตัวเอง ทำในสิ่งที่คุณรักต่อไป สิ่งนี้จะยิ่งเป็นเสน่ห์ ยิ่งทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณ อีกความหมายหมายถึง คุณรักเขา ก็จงอย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองให้ทุกข์ทรมานใจไป เพราะใครคนนี้คือโชคชะตา เขาเป็นคู่แท้ของคุณ ในเมื่อเส้นทางที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณเดินต่อไป คุณก็จงทำตามหัวใจ กลับไปสู่สิ่งที่คุณรัก ประเมินความรู้สึก ประเมินแรงปรารถนาของคุณอีกครั้ง และทำตามหัวใจ I love you ฉันรักคุณ สิ่งนี้เป็นคำพูดที่เขาอยากจะบอกคุณ เช้าสายบ่ายค่ำทั้งวันทั้งคืน ความรู้สึกที่ทรงพลังอย่างมาก ความรู้สึกแห่งพลังงานที่เข้มข้นรุนแรง เขารักคุณจริงๆในเวลานี้ ถึงแม้ในอดีตเขายังไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณ นั่นเป็นเพราะตัวเขายังไม่มีความคิดสติปัญญามากพอ เขายังไม่เติบโตและตื่นรู้ ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีคุณค่า ตัวคุณมีคุณค่าต่อหัวใจเขาเสมอ ตัวคุณมีคุณค่าต่อชีวิตเขาต่อหัวใจของเขา และวันนี้ยิ่งเห็นคุณค่ามากกว่าเดิม ยิ่งรักมากกว่าเดิม Demonstrate Love แสดงความรัก จงแสดงออกความรักต่อกัน ด้วยความจริงใจ แสดงออกตามความต้องการและแรงปรารถนาที่คุณมีต่อกัน ความรักจะนำพาคุณและเขา ไปสู่เรื่องราวเหตุการณ์ของโชคชะตา นั่นคือการได้พัฒนาความสัมพันธ์ จนเป็นคู่รัก จนเป็นครอบครัว มีลูกมีเต้าด้วยกัน มีเรื่องราวและเหตุการณ์ของความรักที่สุขสมหวัง รอคุณอยู่มากมายในอนาคต แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ